หอมๆเข้มข้น smooth ละมุนน่ากินต้องเมนูนี้เลย ฮันนี่คาวาน่าหรือว่ากาแฟน้ำผึ้งนะครับ สีสันสวยงามหอมๆน้ำผึ้งมากๆเลยครับ เข้มข้นกาแฟมากๆเลยครับ เมนูนี้อากาศร้อนๆแบบบ้านเรานี้ได้สักแก้วนี้ชื่นใจคลายร้อนเลยครับ เมนูนี้หอมๆมากๆเลยครับ สีสันสวยงามมากๆเลยครับ เดี๋ยววันนี้เราจะมา top วิปปิ้งครีมแบบเน้นเลยนะครับ กับเมนูกาแฟน้ำผึ้งหรือว่าฮันนี่คาวาน่านะครับ กดลงไปเลยนะครับวิปปิ้งครีม สีสันสวยงามหอมๆน่ากินมากๆเลยครับทุกคน ว้าวแบบฉ่ำๆเลยครับ อากาศร้อนๆแบบบ้านเรานี้ได้สักแก้วนี้ชื่นใจคลายร้อนเลยครับ เมนูนี้กับเมนูกาแฟน้ำผึ้งนะครับ หลังจากนั้นเราก็มาราดด้วยน้ำผึ้งข้างบนนะครับหอมๆน่ากินมากๆเลยครับ เมนูนี้ สีสันสวยงามแบบฉ่ำๆเลยครับทุกคน หลังจากนั้นก็ตบท้ายด้วยเมล็ดอัลมอนด์สไลด์นะครับ อันนี้เป็นเมล็ดอัลมอนด์อบแห้งนะครับ แล้วก็ราดด้วยน้ำกาแฟอีกทีหนึ่งนะครับฉ่ำๆเลยครับ น่ากินมากๆเลยครับ อันนี้ก็เสร็จเรียบร้อยพร้อมเสิร์ฟแล้วนะครับ กับเมนูกาแฟน้ำผึ้งนะครับ น่ากินไหมครับทุกคน